ภาษีสรรพสามิตคืออะไร แล้วเข้ามาเกี่ยวกับรถ camper van ของเราได้ยังไง ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าภาษีสรรพสามิตเนี่ยคือภาษีการขายเฉพาะที่เรียกเก็บจากสินค้าและก็บริการบางประเภทนะครับซึ่งว่ามีเหตุผลสมควรที่จะต้องรับภาษีอย่างสูงกว่าปกติ เช่นสินค้าบริโภคที่อาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพ และก็ศีลธรรมอันดีได้นะครับสินค้าและบริการที่มีลักษณะฟุ่มเฟือย อันนี้แหละครับที่เข้ากับ camper van ของเรา หรือว่าสินค้าที่ได้รับผลประโยชน์พิเศษจากรัฐ หรือว่าสินค้าที่ก่อให้เกิดภาระต่อรัฐบาลนะฮะในการที่จะต้องสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อให้ผู้บริการและผู้บริโภคเนี่ยหรือเป็นสินค้าที่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมได้นะครับ คำถามที่หลายๆ คนถามว่าในรถตู้ camper ป้ายเขียวเนี่ยเราจะนำมาทำเป็นรถบ้านนี่ผิดไหมตอบได้เลยนะครับว่าผิดอย่างแน่นอนนะครับแต่ในรายละเอียดลึกๆแล้วเนี่ยรถป้ายเขียวนั้นเป็นรถบรรทุกนะครับถ้าของที่เราบรรทุกอยู่เนี่ยสามารถรื้อถอนออกมาได้คือย้ายขยับที่ได้ก็ถือว่าไม่ผิดนะครับสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในรถตู้กระบะบรรทุกคือเบาะนั่งแล้วก็เคาน์เตอร์รวมถึงห้องน้ำด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ รถที่จะนำมาทำเป็นรถมอเตอร์โฮมนะครับแต่ละประเภทเนี่ยเสียภาษีสรรพสามิตต่างกันอย่างไรนะครับข้อ1นะฮะรถตู้เนี่ยเสียค่าภาษีสรรพสามิต 40% แล้วก็ภาษีมหาดไทยอีก 10% นะครับแล้วก็มูลค่าเพิ่มอีก 7% ข้อที่2รถกระบะนะครับเสียภาษีสรรพสามิต 5% แล้วก็ภาษีมหาดไทยอีก 10% มูลค่าเพิ่มอีก 7% ข้อที่3นะครับมินิบัสนะครับยังไม่สามารถที่จะจดเป็นเฉพาะกิจมอเตอร์โฮมได้นะครับข้อที่4รถบรรทุก6ล้อยังไม่อยู่ในเงื่อนไขของการเสียภาษีนะครับจดได้นะแต่ราคาจะแพงมากๆและหลังจากนั้นก็ยังมีค่าแจ้งจดอีกประมาณไม่เกิน 20,000 บาท ภาษีมหาดไทยคืออะไร ภาษีมหาดไทยเนี่ยคือภาษีสรรพสามิตที่จัดเก็บเพิ่มขึ้นเพื่อนำไปจัดสรรให้กับกรุงเทพมหานครราชการส่วนท้องถิ่นแล้วก็กฎหมายว่าด้วยการจัดสรรจะต้องมีการชำระก็ต่อเมื่อต้องเสียภาษีสรรพสามิตก่อนเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนยื่นจดแบบคร่าวๆนะครับเราต้องมีวิศวกรเขียนแบบนะครับแล้วก็ออกแบบมาเพื่อจะนำแบบเนี่ยไปเสนอกับขนส่งนะครับหลังจากที่ขนส่งรับเรื่องเรียบร้อยนะครับก็จะตรวจแบบพอตรวจแบบเสร็จก็จะนำส่งให้กับกรมสรรพสามิตและขนส่งเนี่ยจะเรียกเก็บค่าจดทะเบียนค่าภาษีมหาดไทยและภาษีมูลค่าเพิ่มหลังจากนั้นเราจึงจะดำเนินการกับรถเราได้นะครับหลังจากทำรถเสร็จนะครับเราก็นำรถเนี่ยไปตรวจสอบให้ขนส่งเนี่ยตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ผิดแบบก็จะรับป้ายแล้วก็รับเล่มไปได้เลยนะครับแต่ถ้าผิดแบบต้องแก้แบบจนเสร็จแล้วก็มาตรวจใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับข้อแนะนำในการเลือกรถมาทำเป็นรถมอเตอร์โฮมนะครับข้อที่1นะฮะรถตู้เก่าๆนะครับแบบว่า ค่าประเมินราคากลางจากขนส่งเนี่ยต่ำๆอย่างเช่นรถตู้หัวจรวดรถ Isuzu Buddy หรือว่า Mitsubishi L300 พวกนี้จะประเมินราคาถูกมาก ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นรถหัวจรวดเนี่ยราคาประเมินกลางของขนส่งเนี่ยตามปี ถ้ารถคันนี้ถ้ารถปี 35 เนี่ยประเมินราคาประมาณ 50,000 บาทสรรพสามิตก็จะอยู่ประมาณ 25,000 บาท ถือว่าถูกมากๆนะครับ ข้อที่2นะฮะรถกระบะเก่าๆราคาประเมินกลางจากขนส่งประมาณ 250,000 บาทสรรพสามิตก็จะอยู่ที่ 5% ก็ราวๆ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับบวกกับภาษีมหาดไทยอีก 10% ก็ถือว่าถูกที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดที่อยากได้รถใหม่ๆนะครับรถตู้ป้ายแดงราคา 1,500,000 บาท มาจดเฉพาะกิจมอเตอร์โฮมบอกได้เลยนะครับว่าท่านจะโดนค่าจดไม่ต่ำกว่า 7-8 แสนอย่างแน่นอนเลยนะครับ ข้อที่3นะฮะรถมินิบัสหรือรถบัสขนาดเล็กนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะจดทะเบียนเป็นเฉพาะกิจมอเตอร์โฮมได้ ใครที่เห็นว่าเขาเนี่ยมีขายราคาถูกๆ ตามเฟซตามเพจทั่วไปซื้อมาก็ต้องทำใจก่อนนะครับ ข้อ 4 รถบรรทุก 6 ล้อนะครับขนส่งก็ยังไม่รองรับการจดทะเบียนมอเตอร์โฮมนะฮะแต่ถ้าใครที่ทำได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับแต่ต้องจ่ายเยอะมากๆเลยนะครับคลิปนี้ผมก็มีเรื่องมาแจ้งคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมที่รักการ camper เนี่ยจะตัดสินใจได้ว่าเราจะเลือกใช้รถแบบไหน ที่จะทำให้เราท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ